พี่น้องพริกกระเทียม พริกกระเทียม
ตำแจ่วกันพี่น้อง
ตำเอง
สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายครับพ่อผมนี่แหละครับช่อง Pol silver Channel ครับพ่อพี่น้องครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมากินย่างลิ้นพี่น้อง ลิ้นบักใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเอ็งเป้งเอ็งปังเบิ่ง พุ่นน่ะ
ลิ้นหมูครับลิ้นหมูพี่น้อง
ลิ้นหมู
ย่างลิ้นหมูมื้อนี้
ผักกามีต้นหอมมีผักบัวต้นหอมผักชีแล้วก็สลัดแล้วก็ไอ้ โหระพา คือเก้าหลายอย่างอยู่พี่น้องมื้อนี้
น้ำจิ้มเปรี้ยวว่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มไอ้นั่นเด้อพี่น้อง
จิ้มเอง
ตำเอง
ตำเอง
ตำเองน้ำจิ้ม
ตำเองปรุงเองครับพี่น้อง
น้ำจิ้ม ปลาร้า
น้ำจิ้มปลาร้า
สูตรปลาร้าเนี่ย
สูตรปลาร้าพี่น้อง ชิมมึงเด้อแซ่บบ่ครับ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า มาลุยเลย
มา มายังได้กินก็ใหญ่แถวบัดนี้ ปาทิโท
น้ำจิ้มสูตรปลาร้าพี่น้อง
นี่พี่น้อง ลิ้นหมู
ลิ้นหมูย่างย่างลิ้นหมู
เดี๋ยวหั่นก่อนหั่นก่อนขออนุญาตหั่นก่อนพี่น้อง
หั่นก่อนเด้อ เอาเอา
ปะโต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 
ได้กินบ่เนาะ โอ้ย
ผิวก็เลยว่าพัง ตอนนี้ไงก็ จิ้มสูตรปลาร้าเปรี้ยวๆพี่น้อง อืม
โอ้สิได้กินบ่แหละเบิ่งและผู้หั่นก็ได้
อืม ปาด
ตอนน้อยแน่ เข้าบ่ลมปาก ตอนนี้น้อยจักหน่อยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
มาครับพี่น้องครับ
แซ่บๆนำกันบัดนี้ห่อ
คำแรกแห่งมากันนะเพิ่นว่า นี่ครับ น้ำจิ้ม สูตรใดตอนนี้น้ำจิ้มนี่เนาะ
สูตรใหม่พี่น้องใส่ปลาร้า
อืม สูตรปลาร้าเพิ่นว่านี่พี่น้อง โอ้น้ำจิ้มข้นๆมานี่ อืม อ่าตัวเอาว่างตัวนี้นะเอาไม่มองว่างใส่นี่ละ
ความเนาะ อืม อืม ตักใส่เลย
อืม กินนัวครับกินนัว
สูตรปลาร้าพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายตอนปรุงให้เบิ่งอืม อืม
นี่ก็มาสองคนคือเก่าครับ กับ ใจแอน
สองคนคือเก่า มุมเก่ามุมเดิม ทีมงานหาย
ห่อเลยบ่เนี่ย
อืม อืม
อ๋อพี่น้อง ห่อสลัดเลย
อืม
สลัดสดๆด้วยครับนี่
อืม
ปาดปวดโป้กัน
ห่อคำนี่ใหญ่โลด <coughs> เนี่ย
อืม
อืมโหระพาใส่
นี่ ออกเป็นนัวๆวะ
ว้ายสูตรใหม่เนาะ เป็นไร ซ้อนเฮา
นัวปลาร้าเลยพี่น้องนัว
ตำปลาร้าพี่น้องเนี่ย
ๆปลาร้าต้มแล้วครับ
แจ่วปลาร้า
อืม
อืม คำนี้ใหญ่เลยบ่เนี่ย
ลิ้น ลิ้นหมู
อืม
เนี่ย จิ้มเข้าไปนะครับเนี่ย อืมปวดโป้บัดนี้ อืมเป็นนัวๆ
อืม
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 หิวแล้วพี่น้องบ่หลาย กินอย่างเดียว แล้วพักยัง
อืม อืม
อืมครับครับ
อืม อืม
ฮะ
เออแซ่บบ่
อืม
น้ำจิ้มปลาร้าพี่น้อง
เดี๋ยว
ตำเอง เผ็ดบักขนาด คุณน่ะ
เข้มข้นเลยบ่
เข้มข้น
<coughs> สูตรได้ก่อนเนี่ย
สูตรปลาร้า
สูตรปลาร้า
น้ำจิ้มแจ่วปลาร้า
อื
อืม
ม
อืมน่ะอืมก็ไม่
อืม ไหนอ่ะ อืม
อืม เขือพวง
บักแข้ง
บักแข้ง
เพิ่นบักแข้ง
อืม
ยำก๊อดๆดีดี รับแก้ว
อืม
แซ่บ
ไก่เปาะ
อืม
ห่อเลย
พี่น้อง กินหมู กินหมูย่างสดๆอยู่ครับ แซ่บ
บ่ได้ถ่ายตอนในย่างให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม
อืม เออน้ำจิ้มแจ่ว อืม
อ๋อชัว
ห่อเลย อืม
ตัวพวง
อืม แข้ง
อืม เดี๋ยวเบิ่งบ้านหูหมูครับพี่น้องอืม อืม อืมจิ้มปลาร้า อืม
คือตอนใหญ่แท้ ตอนใหญ่โพด
มาพอละ ยำ
อืม หั่นตอนน้อยๆ อืม อืมน้ำจิ้ม เข้มข้น อืม
แซ่บปะ
แจ่วปลาร้า
แจ่วปลาร้า
อืม
อ่าสุดไหมแจ่วปลาร้า
อืม
อืม นัวพี่น้องนัว
ตอนใหญ่แท้ยำยาก
กระดูกอ่อนก็เสียบกระดูกอ่อน เสียบ
แจ่วบี ยำรส
น้ำจิ้มนัว
อืม อืม
ๆอืม
เนี่ย งามพี่น้อง ผักไอ้ ยังก็
สลัดบ่
โหระพา
น้ำปลา
อืม โหระพา ข้าวของป้อมก็งามพี่น้อง
แซ่บ
อืม อืม
กระดูกอ่อน
อืม
แซ่บกระดูกอ่อน
ห่ออีกคำห่อเลยพี่น้อง อืม อืม คำนึง อืมน้ำจิ้มอืม
อืม อ่า
อืม
ปวดพวกม่วงหมักแตง ยิ้มมาด้วยครับพี่น้องบาดนี้ครับ บอกพี่น้องเพิ่นแหน่บอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สุคู่สุคน
ครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็กดติดตามช่อง Pol Silver Channel แหน่เด้อเป็นกำลังใจ ให้คนเฮ็ดคลิปแหน่จ้า
ครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าฝากฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Pol Silver ด้วยเด้อ
ครับ
ไปก่อนเด้อพี่น้องสุคู่สุคนไปก่อนจ้า
ครับ ครับ
บ๊ายบายดีค่ะ
สวัสดีครับ